สวัสดีค่ะพี่นางศิริพรนะคะ ยามเช้าๆแก่ๆเก้าโมงตรงพอดีเลยค่ะโมงครึ่งเออเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอันทีนี้ถึงหน้าเขียวแล้วนะคะดูข้าวค่ะ มีเด็กน้อยเล่น เด็กน้อยใครบ้างลูกอ่ะ อ่ามีน้ำเพชร
อืม
มีพร้อมแล้วก็มีกัปตันนะคะ
ครับ
ลูกหลานศิริพรนะคะไปเลยติดไปเลยดูดิ เดี๋ยววันจันทร์ พยายามเอาดอกแก่ๆมันหวานไม่ได้ปิดนะ
ครับ
ได้ใช้นะคะ นี่คือเวลา ทำเกี่ยวข้าวด้วย ปีนี้ไม่ลงเกี่ยวเดี๋ยวจะแล่นะคะ
อืม ครับ ข้าวไม่ล้มนะครับปีนี้
ไม่ล้มอ่ะล้มน้อยล้มน้อย
ล้มน้อยมากล้มน้อยนะครับ
เพราะว่าหนึ่งมันเหมือนเป็นข้าวดอเลย แต่น่าจะรวงไม่หนักถ้าเท่ากับข้าวอ่ากขสิบสอง ปาด วันนี้ให้อะไรนะ ให้กินอะไรนะ ปาดโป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 ด ดูค่ะเอ้า จะเสร็จแล้วหรือแค่นั้น
จะเสร็จแล้วครับ
คิดว่าวันนี้ มื้อนี้บ่แล้วก็ยังหน่อยเห็นบ่ โอ้ยใส่หลายๆกำใส่กำไม่ใหญ่เลยเจ็ดแปดกำแล้วเด้อ ใส่ใส่เจ็ดแปดกำโลด
ย่ามโยนน่ะมันหนัก
นี่นะครับบรรยากาศสดๆที่นาของคุณแม่สิริพรนะ
เอาจังแล้วเพิ่นว่ามันบ่ค่อยบ่เปลืองตอก
เขาย่อปลาเขาบักเพิ่น
ครับ
บ่ มึงอ่ะ
นี่นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคนค่ะ
อืม
สิบสอง ว่าเดี๋ยวนะหูไอ้หู แต่ละหู กินบ่มือนี่กินบ่ เออเต็มที่เลย เดี๋ยวให้เตรียมมาให้
ครับ วันนี้ทำแม่ทำข้าวกี่ไร่ครับเนี่ย
อันนี้สิบห้าไร่ค่ะ
สิบห้าไร่นะ
ปีละสิบห้าไร่
เอากี่ร้อยกระสอบดีครับ
ปีกายได้ร้อยกว่า
ปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะ
ปีนี้น่าสองร้อยได้ไหม
น่าจะได้นะครับ
จะได้ไหมสองร้อยเนี่ย
ต้องถามแม่บนครับ <laughs>
ก็ถามแม่บนผู้รู้ กูรู กูรู้กับพาด <laughs> แมันกูรู้ละกูนี่ละมาดิ เห็นไหน นวลมาหมื่น เก่งปะเขียนเอง เขียนเองคือเอง หอยก็ดีแท้ว่ะ
ข้าวล้มไหมครับพี่เปิ้ล
ลมตรงนี้เลยจ้า
ไม่เยอะนะครับ
ลมมานี่กับบอลนั่นบ่
ครับ
โอ้ สองให้หน่อยๆอ่าป้าด เอ้า ข้าวเขียวก็มีเนี่ย เขาก็บ่เสมอแม่บน
ยัง นี่นะครับ
ก็มีข้าวเขียวพร้อม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
บ่
นี่นะครับ
อ๋อมัน
ข้าวแม่
บ่มันเหี่ยไว้เป็นบ่
สุกแล้วกำลังจะเกี่ยวแล้วนะครับ
อ๋อมันเหี่ยไว้ว่าซั่น มันเหี่ยไว้เพิ่นน่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
บ่
คุณแม่พาเกี่ยวข้าวนะครับ
มันเป็น
ที่บ้านโนนนะครับ
ไป
อุดรนะครับ ดอนกลอยนะครับ
อันเดี๋ยว ซื้อในผักมาให้เด้อเพิ่นเด้อ ปลูกผักหลายๆปี ของแพงค่ะ แพงจนแบบคนหนาวลุกอ่ะ สะเม็นเลย
ซื้อมาไว้แล้วถ้าไม่ปลูก
นั่นน่ะเดี๋ยวให้แม่บนมาปลูกเดี๋ยวพ่อก็สิแหลม ก็มีสาวจร เออได้เขาไทยแล้วก็ปลูกเนาะ
ครับ
แม่นน่ะ
อันนี้เกี่ยวไปแล้วนะครับ
ปลูกหลายๆได้เลยจะปลูก
ตามคุณแม่นะครับ
บ่จะปลูกใส่กระถางคนเดียวเขามาปลูกให้หน้า
สวัสดีครับคุณชุมพร สวัสดีครับคุณ
ปาดเบิ่งเด้อพี่น้อง
ไข่สอนนะคร
ปาดัปาดปาดบ่เอิดน้ำมาบ่เอิด
บถ้าอ่านผิดก็กราบขออภัยนะครับ
ผู้ใดอยากปลูกผักปลูกไม่มาปลูกกินได้เด้อ น้ำก็บ่ให้ใจ เออมาปลูกเลยตีบเติบอยากปลูกมาปลูก แต่ว่าปลูกแล้วก็กินน้ำแน่เด้อ มาปลูกขายได้เด้อขาย ขายบุกลับ ขายหน้าบ้านศิริพรรู้จะเอาปันใดล่ะผักมีสี่ใบ ผักที่สวยของแม่นางศิริพรนะ
พ่อมาต้องขายหน้าบ้านเจ้าดอกเอาไปวัดเลย
แม่นค่ะไปขายอยู่วัดขายในราคาบุญอีกแล้ว ในราคาบุญบริกำไรกันเถอะ
อันนี้นะครับ ต้นข่าที่แม่ปลูกไว้นะครับเป็นสวนผักนะครับ
ปา ด สาวจอนกับสาวว่านปลูกศิริพรไม่ได้ปลูกหรอกจ้า
ครับ
ศิริพรแต่เก็บกินจ้า ปาดนี่แล้วบอกหลาเอ้ย บ่อน อันมื้อนี้ตามบักคุ้งจ้าบักบักหอยเด้อ นี่ดิ
ครับ
สิพรซื้อบักหอยโขงมา หอยโขงบักหอยปังค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงใส่เช้า โอ้มื้อนี้เขาแบบไปหลายได้ติ
เขาบอกว่าอันนี้น่าจะเสร็จนะครับแม่
อือฮึ เฮ็ดอยู่ดอกพ่อเขาเจ้า พึบพึบบึดเดียวนะ เห็นบ่เฮาได้ทันปีนี้ขนาดคือสิแม่นเฮาทันข้าว ปีกายเฮาบ่ทันข้าวมันล่ม
ทีนี้แม่เกี่ยวก่อนคนอื่นนะ
แม่น่ะ
อ่า
เกี่ยวก่อนแหละเพราะว่าข่อยนั่นก่อนเด้
ครับ
เบิ่งดูขนาดว่า มันสู่ขอขอสิบสองบ่ได้บ่แม่นต้นเตี้ยๆได้ติ
นี่นะครับ ไม่ได้เตี้ยนะครับแม่
มาดูบ่เตี้ยเลยค่ะ
นี่นะครับ
ปาด
นาของคุณแม่สวยงามมากครับ
สิลิงปิงข่อย สลิงปิงข่อยติ
ครับ
เจ้าคิดว่า
มันต้องตัดตรงนี้ออกให้มัน
สิบ่ ได้กินเป็นไปบ่
ต้องตัด
ขอตัดตัดตัวนี้ออกบอกไว้เด้
ครับ
เหม็น มันเหม็นล่ะอ้าว
ครับ
อ้าวแกล้งสิข่อย ก็ต้องเศร้าให้ข่อยแล้วนี่เขาก็บ่เศร้าออกให้นะ
อืม
โอ้ยสะอ่อนได้กี่เอ้ยอ้าวได้กินแท้เลยเลิฟ เลิฟมาหาหน้านะ อ่าพี่น้อง ไปเบิ่ง บักปาดเบิ่งเอาค่ะ กินไว้บ่ติค่ะ
เยอะมากครับ
มันไม่ได้จุ่มไปซื้อตลอดบ่ลุกเอานี่
เอ่อ ขุดเอาครับ
บ่
ครับ ครับ ไม่ได้ซื้อครับ
อ๋อ บักกอกมี
นี่นะครับ
บักกอกมีบ่
น้องมาแล้วครับ
อันบักละ
นี่นะครับ
เห็นบ่สลิงปิง
ไร่นาสวนผสมของคุณแม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน คุณอ้อมุกดาหารนะครับ คุณณภานะครับ คุณยายาย สวัสดีนะครับ นี่นะครับ เดินตามคุณแม่ไปนะครับ คุณแม่กำลังตรวจงานสวนครัวของตัวเองอยู่นะครับ
โอ้ยมึงเจ้า สลิงปิงบ่ได้มึง เชื่อมันละมันเลย
นี่นะครับ
นี่เนี่ย
คุณแม่ก็จะเดินลงมาตรวจงานนะครับ
เอาไว้ ควรได้กินแล้วเด้
ว่า
อารมณ์จริง
ต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้เป็นอย่างไรนะครับ
อ้าวปี บ่เกิดปีนี่เห็นป่ะปีหน้า
ต้องตัดตรงนี้ให้โดนแดดหน่อยนะครับ
แม่น่ะ เนี่ยเริ่ม
ไปครับ
ตัดตรงนี้ออกให้มันโดนแดด
ครับไฟนี่บ่
เด้อ มาลายนี่ก็ตัดออกได้หรือบ่เอา
ได้ได้ครับ
บ่เอาต้นนี่เหม็นเหม็นบ่
ตรงนี้เจ้าเศร้าเมียกินเขาเกี่ยวเขาซะก่อนนี่เกี่ยวเขาแล้วเขาก็ตัดก็ได้
อ่า แม่น่ะ
แล้วผมตัด
ครับให้มันร่ม
เพราะว่าสลิง
เขาเศร้าพี่ยังกินเขาก่อน
ก่อนครับ
สลิงปิงคอยสินั่น
สวัสดีครับ คุณยายสวัสดีคุณแม่มานะ
พอจากสลิงปิงบ่
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ มาตรวจเป็นโฟร์แมน ให้ร้านร้านร้านใช่หลายคนอยู่บริจาคดอกศิริพรน่ะเบิ่งซื่อๆค่ะ
ครับ
จ้างแน่บ่จ้างแน่ถูไทยกันไปแลกกันนะเขาเป็นรถก็เป็นแห้งค่ะ
ครับ อ่า
อาจจะได้ก็กับบ่ว่าค่ะนั่นบ่เลิบ
ครับ
หมอยก็ว่าแต่ขอซื้อยาสูบแน่เท่านั้นล่ะ
ครับ
บอกมันเศร้าสูบมันมาฟังค่ะ
<laughs>
แต่ว่าสูบบ่นอนบ่ทันได้เป็นเนาะ
เอ่อ
อีกสองวันเนาะอย่าพึ่งนะ
พรุ่งนี้น่าจะเป็นครับคุณแม่ครับ
อ่าเอาพวกนี้
ตำบักหุ่งเฮิม
โอ้ย
ตำบักหุ่งเฮิมที่เมื่อนี่
สวัสดีครับคุณตุ๊ดตู่นะครับ
อ่าแม่น
เข้ามานะครับ คุณแม่
ไอ้ใส่บักหอยด้าน่าซื้อบักหอยมาตั้งแต่ตลาดปลากาฬสินธุ์นั่นบ่ค่ะนี่บักลาบักลาเอาดินใส่พูนเด้อบักลาสิได้กินสลิงปิง
สวัสดีนะ
สลิงปิง
แม่นบ่ล่ะ เนี่ยมันเนี่ย เฮ้ยกินบ่ได้เนี่ย
อันนี้กิจกรรมทุกวันนะครับที่คุณแม่เดินตรวจผักสวนครัวนะครับ
ได้กินอีหลีไอ้วันนี้มันปลูกเนี่ย เขาเจ้าปลูกเขาเจ้ามือเย็นแต่ศิริพรมือฮ้อนนะ
อืม
แล้วแต่ลั่นแต่ฟอนนะ เมืองบักฮุง
ร้องเพลงเขาดาวให้ฟังหน่อยครับ มี เอฟซี
อ่ะ
ขอมานะครับ
แม่นบ่
สัก เอ่
ไปเข้าดาวไปเข้าดาวดาวดาวไปเข้าดาว
อ
ชวนอ้ายไปยิกหมอกไปหยอกคนเมฆที่เขาคอกัน เที่ยวอุทยานสำคัญชวนกันไปเที่ยวเขาน้ำหนาวพบกันในวันเขาดาวที่เขาคอสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ไปไหว้พ่อขุนผาเมืองที่ดังลือเรื่องสมศักดิ์แดนไกล ที่แก่งบางระจันก็ไปพระธาตุซ่อนแก้วไหว้กับพี่ชาย ชนแดนก็ไปกับอ้ายไหว้หลวงพ่อทบที่วัดดังชนแดน ไปเขาดาวเขาดาวเขาดาว ไปยิกหมอกยิกหมอกยิกหมอกไปหยอกก้อนเมฆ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 ที่มันไหลแล่น <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ในคืนเขาดาวปีใหม่สวิตเมืองไทยก็คือเขาขอบ้านเฮา ลองไปให้หลานฟังเด้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ทั้งบนเขาคอ เขาคอคืนเขาดาวหนาวสั้น หนาวน้ำหมอกมันก็แห้งสะบั้นอยู่เขาคอนั่งค้างเดือนง่ายๆเฮานั่งเบิ่งดาวสางดาวสร้างเว้าอ้อมๆน้ำกันอ้ายก็อย่าลืมวัน เว้าต่อกัน อยู่เขาคอ
อืม
ไปเข้าดาว ไปเข้าดาวดาวดาวไปเข้าดาวเฮ้
ครับ
จบแล้วเอาตบมือหน่อยแล้วกัปตันแล้ว
อ่าเด็กๆตบมือหน่อย
เอาตบมือหน่อยแล้วพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
มีจัด มือจักขอตบมือ เอาก็มาตบมือให้ยายเนี่ย ตบรู้สึกกินขนม
<laughs> มีเอฟซี
<laughs> หรอ
ทักมาครับ อากาศดีนะครับ
อากาศดีค่ะอากาศดีมากๆเดี๋ยวจะลงไปวัดแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันที่วัดป่าสว่างธรรมนะคะเดี๋ยวว่าแค่นี้ก่อนเนาะ
แม่อยู่ถึงวันไหนครับ
อยู่ตลอดค่ะอยู่ตลอด
แม่อยู่หลายอีกหลายวันนะครับถึงออกพรรษาเลยนะครับ
โอ้หลายวันค่ะ ถึงเข้าออกพรรษาเลย วันที่สี่ไปที่อ่ากันทรวิชัยมหาสารคามนะ
ใครจะ ครับ นะครับ
พอกันเด้อสามทุ่มไม่นั่งขึ้นแล้วก็กลับมาวัดคือเก่าค่ะ
ครับ ครับ
จนพละออกพรรษาพุ่นออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษานี้มาร่วมทำบุญกับคุณแม่ได้นะครับ
มาเลยค่ะวันที่ยี่สิบสามนะคะพฤศจิกายนนะคะ วันรวมวันที่ยี่สิบสี่คือวันทอดถวายได้ข่าวว่านักร้องผู้นั้นผู้นี้สิมาแต่ว่าแม่นางเป็นคนแบบ บ่เชื่อคนง่ายคือตะกี้ค่ะต้องเห็นโตซะก่อนค่อยสิว่ามา เหมือนคนมายืมหนี้กันนะคะจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่เห็นตัวตนไม่ให้นะคะอย่าถือหลอกตอนนี้แม่นางบ่ได้ถือหลอกจักเทื่อมีแต่หลอกเพิ่นค่ะ
<laughs> ครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะมันก็จะเกี่ยวเขานะคะ
ครับ
สาธุบุญนะคะ เจอกันที่วัดค่ะบ๊ายบายค่ะ